มาทุติยังญาณังตติยังญาณังจตุทังญาณังทาปิญญาจันทาติปัตตยวิริยาติปัตตยวิริยาติปัตตยเจตาติปัตตยวิมังสาติปัตตยสุขาปฏิปทังคันธาปิญญาจันทาติปัตตยวิริยาติปัตตยเจตาติปัตตยวิมาปิญญาจันทาติปัตตยวิริยาติปัตตยเจตาติโหติยวิเขตุโหติเมธัมมากุศลา
ครับและสำหรับในตอนนี้ก็มาถึงช่วงของวิภาวัน วัฒนมงคลขอเรียนเชิญคุณขวัญชัยเทพศิริขอเรียนเชิญคุณวันเพ็ญบุญพุ่มขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นามรูปังอนิจจัง นามรูปไม่เที่ยง นามรูปังทุกขัง นามรูปเป็นทุกข์นามรูปังอนัตตา นามรูปไม่ใช่ตัวตนครับเชิญผ้ามนสายโยมครับ
ตัสสังสัพพะอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโม สุโข
ครับลำดับต่อไปก็เตรียมถวายดอกไม้ธูปเทียนปัจจัยไตรธรรม
โอเคพร้อม เดี๋ยวรอแป๊บโอเค
เสร็จแล้วเตรียมกรวดน้ำรับพรนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุ ระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิตัสสะจะเมเปตานังทักขินังจันจาปุเปตนะมโนสรังมหิโลนังวาโสโกโมยาวัญญาปฏิเสวนานาตังเปตานามาทาจะเอวังติสันติยาตโยอาจันจะโขทักขินาทินนาสังฆามิตุปฏิติตาเนตรัตตังโยเปตานะโมจันจะกตาอุลาลาปลัญจะเวโสนมโนปฏินังโตเมปุญญา สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวันตุเต
ขอเชิญกราบพระพร้อมๆกันครับท่าน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ